สวัสดีทุกคนนะครับกับ ต้อนรับสู่ช่องจับมาถ่ายนะครับ หลังจากห่างหายจากการทำวิดีโอไปนาน ก็ช่วงนี้โควิดนะครับ ผมก็กลับมาพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ <laughs> ไม่คิดว่า จะ มาปลูกต้นไม้นะครับ พอดีผมมันเป็นช่วงพักนะครับว่างๆ ก็เลย เริ่ม ปลูกต้นไม้เริ่มแบบ หากิจกรรมอะไรทำเผื่อจะได้เผื่อจะขายได้อะไรเงี้ยจริงๆยังไม่คิดถึงขั้นขายแต่ว่าอยาก ผมไม่เคยปลูกต้นไม้แบบพวกไม้แบบนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่รู้ชนิดไม่รู้สายพันธุ์ไม่รู้วิธีการปลูกอะไรก็มาศึกษาจากอาจารย์ยูเลยครับอาจารย์ยูทูบฮะ ก็หลายๆคนหลายๆยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็แนะนำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินปลูกหรือว่าสภาพอากาศหรือว่าการ ที่เขาจะต้องอยู่ในแสงแบบไหนบ้างนะครับผมก็ ลูกรักนะครับ monstera ตัวนี้เป็น Giant นะครับถ้าถ้าถ้าผมบอกผิดพูดผิดต้องขออภัยนะผมก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเป็น Giant นะครับเป็น monstera Giant ส่วนตัวนี้เป็นอ่าอีพินะครับ ก็คือ มันจะมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอีพิ อืมอะไรสักอย่างเนี่ยผมผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นนะฮะผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันจริงๆได้มาประมาณ เกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วครับเขาก็เริ่มโตขึ้น นะครับตอนแรกใบตกๆนะครับ ใครที่ อยู่บ้านว่างๆช่วงนี้ก็เพิ่งจะเริ่มมาปลูกต้นไม้หรืออะไรกันก็ ลองดู อี พี นี้นะครับก็ลองปลูกไปพร้อมๆกันด้วยกันนะครับใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ควรทำอะไรยังไงบ้างเรื่องดินปลูกเรื่องปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับทุกคน ก็สิ่งแรกเลย ที่เราจะต้อง มีนะครับก็ก็คือการเตรียมดินนะครับผมก็จะมีพวก ดินปลูกก็ หาเลือกซื้อได้ใน Shopee ก็มีครับแล้วก็ตามร้านขาย ต้นไม้อย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีดินปลูกนะครับผมก็พอผมได้มาเนี่ยผมก็จะเนี่ยครับลักษณะแบบนี้ก็จะมีพวกดินปลูกแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับเนี่ยมัน มันคนละแบบนะครับทุกคนเวลาตอนช่วงแรกๆที่ผมเริ่มศึกษา ข้อมูลคือคือผม คือ ยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็จะบอกผสมขุยมะพร้าวผสมหรือใช้มะพร้าวสับอะไรเงี้ยคือจริงตอนแรกเข้าใจว่ามันอันเดียวกันประเภทเดียวกันแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับขุยมะพร้าวก็เป็นขุยที่ขุยมะพร้าวมันจะละเอียดนะครับเป็นเส้นๆละเอียดกว่า ส่วนมะพร้าวสับมันก็จะเป็น ลักษณะเนี้ยครับ ที่เป็นแบบเป็นก้อนๆ อันนี้คือสับ เป็นก้อนๆ ส่วนไอ้ตัวขุยเนี่ยมันก็จะเป็น ลักษณะเป็นเส้นๆฝอยๆขุยๆมันนะครับ ไอ้ตัวขุยมะพร้าวตัวนั้นเนี่ยก็เอามาผสมดินปลูก นะครับ ถ้าถ้าเราปลูกพวก อ่าพวกลักษณะพวกพวก monstera พวกอีพิพวกเนี้ยครับเขาก็จะชอบแบบ ดินที่มันเป็น flow flow แบบอ่าไม่ไม่เก็บน้ำอย่างเงี้ยครับเพราะมันรากมันจะเน่า นะครับ ผมก็ได้ทำการทดลองปลูกมาแล้ว ซึ่งก็ติดทุกตัวเลยครับ ก็จากที่ไม่มีความรู้อะไรเลยฮะ แล้วก็ทดลองทำแล้วก็อยู่ในแสงร่ำไรคำว่าแสงร่ำไรก็คือไม่โดนแดดโดยตรง ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นโรงจอดรถข้างๆ ผมก็จะมีอากาศถ่ายเทตลอดเวลา แล้วก็ มีแสงกระทบอยู่ตลอดเวลา น้องชอบนะ จากที่เลี้ยงมาประมาณเกือบสิบวันแล้วครับ ชอบทุกต้นชอบ happy หมด หลายๆต้นผมสั่งมาจาก Shopee นะครับอ่าเพื่อนๆที่ ไม่กล้าตัดสินใจสั่งใน Shopee เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับ แล้วก็มันจะมีมาส่งผมอีก สามสี่ ต้นนะผมจะรีวิวตอนแกะกล่องนะครับ ที่สั่งมาจากร้านใน Shopee นะครับ ก็ โอเคนะครับ หลายๆร้านก็โอเค เดี๋ยวนี้เขาเขามีวิธีการส่งที่ดีนะครับ ร้านเขาก็ รักษาเรื่องชื่อเสียงเรื่องเครดิตของเขา เขาก็ดูแลต้นไม้ที่เขาส่งมาดีนะครับ อย่างนี้ตัวนี้ผมก็ได้มา ตอนนั้นผมซื้อ เล็กกว่านี้นะครับ เล็กกว่านี้แต่เขาโตเร็วมากนะครับ ผมได้มาสามร้อยเก้าสิบบาท นะครับ ตัวนี้พอมันโตแล้วใบจะสวยมากนะครับ เป็นเป็น ไม่รู้นะเขาเรียกสีเขียวอะไร แต่ผมเป็นเขียวพาสเทลอะครับ เป็นลายพรางทหารนะครับ มัน คือถ้าใคร เริ่มเลี้ยงต้นไม้แล้วจะรู้ว่ามันสวยมากครับ แต่ผมจะลองทดลองเลี้ยง ต้นเหล่านี้ให้ให้ได้ดีก่อนนะครับ ให้ให้ ให้รู้สึกว่าเราทำได้แล้ว เราโอเคแล้วกับเรื่องดิน เรื่องการผสมดิน เรื่องการใส่ปุ๋ย อ้อ ปุ๋ย ก็หลายๆสำนักนะครับ หลายๆยูทูบเบอร์ก็แนะนำเป็น Osmocote นะครับ เขาก็เป็นสูตร สิบสาม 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 นะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้า คือใส่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ สาม เดือนนะฮะ เขาบอกอย่างนั้นนะ ก็ มันก็คงมีหลายยี่ห้อนะครับ สูตรนี้ แต่ว่า ก็เขาก็แนะนำ Osmocote เนี่ยยี่ห้อนี้มา มันก็จะมีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ไนโตรเจน ที่เพิ่มให้กับ ต้นไม้ของเราสวยงามนะครับ ช่วงเอาลงเอาลงกระถางใหม่ๆเนี่ยผมผมยังไม่ใส่ปุ๋ยนะ คนอื่นๆก็อาจจะใส่แต่ผม อยากให้น้องเขาแบบ ต้นไม้เขาแบบรับน้ำอย่างเดียวกับกับอาหารจากดินก่อนนี้ครับผมผมกลัวว่า มันจะใส่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเข้าไปหนักๆผมกลัวว่าเขาจะเฉาหรือเขาจะตายคือรับรับหนักเกินไปอะไรเงี้ยครับอันนี้คือคิดไปเองนะ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ คือรับน้องเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนกระถางอะไรเงี้ยสิบวันแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ ก็คิดว่ารดน้ำครั้งหน้าน่าจะประมาณวันที่อีกสามวันหลังจากนี้ครับ ผมก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยให้น้องๆเขานะครับ อันนี้ก็มีภูฉลุนะครับ นะครับ ก็เป็น ก็สวยนะครับ ก็เป็นไม้เลื้อย แต่ว่าโตโตขึ้นมาน่าจะสวยมากนะครับ ก็มีหลายต้นแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ดูไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็จะเป็นไทรใบสักนะครับ มันก็จะเลี้ยงให้เขาโตๆเลย นะครับ โตๆเลย ปีนี้ก็ขอเปิดด้วยการคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าทำอะไรลงไปบ้าง ก็จะมี ที่จะมาเร็วๆนี้ก็ยังจะมี พวกอีพีเพิ่มขึ้นมาอีก มี โอ้อีกหลายตัวเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดูในกล่องพร้อมๆกันที่เขาจะมาส่งนะครับ ส่วน พื้นฐานของเขาเนี่ยเขาจะชอบความความชื้นนะครับ แต่ไม่ไม่แฉะ หมายถึงว่าอยู่ในสภาพร้อนชื้นอย่างเงี้ยเขาจะโตได้ดีนะครับ ผมก็เลยช่วงแรกๆที่เขาอยู่ช่วงห้าวันแรกเนี่ยผมเอาไปอยู่ในใต้ต้นไม้ นะครับ แล้วก็ที่มีความชื้นในเนี่ยครับในลักษณะเนี้ยก็คือให้เขาอยู่ในสภาพสภาวะที่เขาเคยเป็นอยู่ เพราะเขา ที่มาของ monstera รู้สึกจะเป็นแอฟริกาใต้ไหมฮะ อยู่ในเขต ร้อนชื้น ถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยนะฮะ ผมก็ไม่ได้ดูข้อมูลเยอะมากนะครับ คือสภาพมันก็จะอยู่เป็นร้อนชื้น คือทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่ในสภาพว่าที่เขาเคยเป็นอยู่เคยในต้นกำเนิดของเขาอะเขาก็จะสวย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิน ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายาม ทำให้เป็นแบบนั้น แล้วก็เร็วๆนี้ก็อยากจะทำเป็นตู้อบ ดี ไอ วาย นะครับ ก็ ก็จะทำนะครับที่บ้านก็จะซื้อ มาทำแล้วก็ ลงลงคลิปให้ให้เพื่อนๆดูด้วย แล้วก็จะมีพวกอ่า ลงลง ลงลงลงพ่อชำไหมเขาเรียกลงเรือนนะครับ ก็ คิดว่าจะ ดี ไอ วาย หรืออาจจะสั่งนะครับ อืม อาจจะสั่งมา แต่ว่า แต่ว่าตู้ตู้อบเนี่ยน่าจะ ดี ไอ วาย เอง ก็ดูจากยูทูบเบอร์หลายๆช่องแล้วก็ไม่ไม่น่ายากมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ มาดูคลิปต่อไปนะครับ ตอน สินค้ามาส่งก็คือน้องๆนะครับ ที่สั่งจาก Shopee จริงๆผมสั่งมาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปไว้ที่ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนที่จะมาเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะอัดเริ่มอัดคลิปกันเลย แล้วก็มาดูกันว่าเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ต้องบอกก่อนว่า monstera เขาชอบอ่า อ่า มะพร้าวสับนะ มะพร้าวสับที่เวลาเรารดน้ำแล้วมันชุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แต่ว่าไม่ต้องรดเยอะ สามวัน สี่วันรดครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้าแฉะมากเดี๋ยวรากเขาจะเน่านะครับ ต้องค่อยๆเลี้ยงเข้าไป คืออาจจะมีแห้งบ้าง วันสองวันไม่เป็นไร นะครับ แต่อย่าให้ให้ให้แฉะ นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรากเขาเน่า ก็เป็นไม้เอ่อเป็น ไม้ฟอกอากาศเขาเรียกเนาะ เป็นเป็นเป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่ ที่กำลังเป็นที่นิยมมาสักพักแล้วอะผมก็ช่วงนั้นผมก็อยู่เกาะผมก็ไม่ได้ติดตามอะไรเงี้ยพอมาอยู่บ้านนานๆก็เลยลองเอาวะลองเลี้ยงดูนะครับก็เขาก็จะดูดนะฮะจะมีขนหมาผมเลี้ยงหมาด้วยครับ มีฝุ่นมีอะไรเกาะติดนะครับแล้วก็มันก็จะมีวิธีการทำความสะอาดแต่ผมยังไม่เคยลองนะครับก็คือการเอาทิชชู่เช็ด ชุบน้ำนะครับเช็ดเบาๆที่ใบเขาให้ใบเขาสะอาดทำความสะอาดใบส่วน ใบเนี่ยผมผม มีเพื่อนๆแนะนำให้ผมใช้วิตามินทรีตัวนี้นะครับยี่ห้อนี้ ก็คืออาทิตย์ละครั้งนะครับสเปรย์ที่ใบ นะครับ พวกพวกตระกูลเนี้ย monstera พวก อย่างเงี้ยครับพลูฉลุอย่างเงี้ยครับ ก็เขาก็จะชอบเป็นวิตามินที่ฉีดใส่ใบได้เลยหรือว่าเป็นกวักมรกตเงี้ยก็จะมีอยู่อยู่ด้านนั้นนะครับ โอเคครับ อี พี นี้ก็ เท่านี้นะครับส่วนเดี๋ยว อี พี ถัดไปก็อาจจะมี ก็จะมารีวิวต้นไม้ที่เราสั่งมาทาง Shopee เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ ตัดสินใจว่าจะสั่งดีไม่สั่งดีทาง Shopee เนี่ยลองลองลองดูก่อนนะครับเพราะว่าบางร้านใน Shopee มันก็ถูกแต่ก็ต้องถามเขาก่อนขนาดความสูงต้นไม้เราเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ถ้าเราไปเราไปซื้อในในสวนเลยเนี่ยถ้ามีถ้าเจอถูกใจแล้วราคาไม่แรงมากก็ก็ซื้อเลยครับเพราะว่าผมว่ามันก็น่าจะโอเคกว่าเพราะเราได้รับของได้อะไรได้เห็นสินค้าจริงๆอย่างเงี้ยครับ โอเคครับขอบคุณมากที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้